ณ อาร์ตคลับในวันนี้ค่ะจะชวนคุยกันนะคะว่าการกระตุกหรือการกระตุ้นสังคมของคุณสืบนาคะเสถียรนั้นส่งผลอะไรต่อคนในยุคปัจจุบันในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติบ้างนะคะจะคุยกับแขกรับเชิญของเราค่ะประธานมูลนิธิสืบนาคะเสถียรคุณรัตยาจันเทียนนะคะผู้ได้รับฉายาว่านางสิงห์เฝ้าป่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทราบมาว่า เรียกพี่รัตยาได้ไหมได้เนาะ
ได้ค่ะ
<laughs>
ความเป็นผู้หญิงเนี่ยความเป็นละเอียดความละเอียดอ่อนของผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำให้คุณรัตยาเนี่ยเข้าใจธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้มากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ จริงๆจริงๆคงไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายอ่ะก็เป็นเรื่องของมนุษย์แต่ละคนนะคะ
อืม
คนที่ทำงานในมูลนิธิสืบเอง
ค่ะ
ครับ
และเพื่อนพ้องของมูลนิธิเนี่ยหลายคนก็ มีแรงทำงานเพื่อพี่สืบ
ซึ่งเวลาที่คุณสืบเนี่ยจะทำการอนุรักษ์ป่าเนี่ยนะคะก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเองและที่สำคัญก็คือว่ามีการไปสำรวจแล้วก็มีการวาดแผนที่ป่าด้วยตัวเองด้วยอยากให้คุณรัตยาช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ภาพที่เขียนนั่นน่ะเป็นเรื่องที่คุณสืบเสนอมรดกโลก ค่ะเสนอทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งเป็นมรดกโลกตรงนี้เป็นอยู่ใจกลาง
ครับ อืม
แล้วคุณสืบก็เขียนในแผนที่เนี่ยนะคะว่าจะรักษาใจกลางตรงนี้ไว้ได้เนี่ยต้องรักษาป่าข้างบนและป่าข้างล่างคือเราต้องรักษาทั้งผืนป่าตะวันตก
เขียนเองเลย
เขียนเองเป็นลายมือเขียน
ค่ะ
ลายมือเขียนเลยครับ
อ่าลายมือเขียนเอาไว้เลย
ถามในฐานะพี่รัตยาเป็นนักอนุรักษ์เนี่ยพี่มอง สัตว์ป่า
ค่ะ
ในฐานะอะไรพี่
สัตว์ป่าเนี่ยความจริงก็มองเขา ในฐานะเขาช่วยทำให้ป่าเนี่ยสมบูรณ์
อืม
สัตว์ป่าเนี่ยถ้าป่าไหนมีสัตว์ป่าอยู่สมบูรณ์เนี่ยป่านั้นก็สมบูรณ์อยู่
ครับ อืม
อืม
เอาง่ายๆเลยนะในขี้ช้างเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
กองหนึ่งเนี่ยคุณก็จะเห็นมีต้นไม้ขึ้นมาจากขี้ช้างเพราะเขากิน
อ่า
อืม
อะไรเนี่ยนะคะแล้วเขาเดินไปเขาไปขี้แล้วมันก็ขึ้นมาหรืออย่างนกเงือกเนี่ยเขาบินไปเนี่ยเขากินไอ้พวกลูกไม้ลูกอย่างนี้อย่างนี้
กินเมล็ดนู่นนี่ ครับ
แล้วเขาก็ไปป้อนไปขี้นะเขาก็เป็นตัวกระจายพันธุ์
ค่ะ
จริงๆเนี่ยทั้งหมดของสัตว์ป่าที่เทวดาเขาจัดเอาไว้เนี่ยนะ
เทวดาจัดไว้
เขาเขามีหน้าที่แล้วก็มีประโยชน์ต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นเราพยายามบอกว่าพยายามรักษาระบบนิเวศดั้งเดิมไว้ให้ได้นะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอันนี้คือรักษาอนาคตของเราค่ะ
คุณสืบนะคะนอกจากเป็นนักอนุรักษ์แล้วแต่ยังเป็นศิลปินด้วยนะคะ ณ อาร์ตคลับในวันนี้ค่ะจะนำผลงานศิลปะนะคะที่วาดโดยฝีมือของคุณสืบนาคะเสถียรนะคะซึ่งบรรจงวาดภาพสัตว์นานาชนิดเลยไปชมกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมแล้วก็คุณรัตยามาชมแกลเลอรี่ของ ณ อาร์ตคลับกันนะคะซึ่งภาพทั้งหมดเป็นฝีมือการวาดของคุณสืบนาคะเสถียร
ครับ
คุณสืบเองเนี่ยชอบเขียนภาพ ถ้าอ่านประวัติเนี่ยนะคะคุณสืบเองอยากจะสอบเข้าถาปัตย์
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ท่านชอบเรื่องการเขียนรูปเนี่ยมานานแล้ว
การวาดการเขียนนะครับอืม
คุณสืบเนี่ยให้ความสำคัญของสัตว์ป่าเนี่ย
ครับ
จะพูดไปแล้วเท่าเทียมกับคน สัตว์ป่าเขาอยู่ในป่านั่นก็บ้านของเขา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เช่นกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากฝีมือการวาดภาพที่ทำให้ภาพเหล่านี้เนี่ยดูมีชีวิตแล้ว
ค่ะ
นั่นก็คือความผูกพันที่คุณสืบใกล้ชิดกับสัตว์แต่ละชนิดแต่ละประเภทนะคะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนิดนึงขออนุญาตที่ภาพแรกนะคะยิ่งภาพนี้ยิ่งเห็นชัดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นางอายเห็นลูกตาดวงตา
นางอาย
นางอายค่ะ
นี่
แป๋วแหววมากครับอื
<laughs>
เพราะ
ม
ใช่
ฉะนั้นถ้าเห็นนางอายแล้วก็จะมาเห็นนี่ด้วย กระสู้
<laughs> จากตัวตัวเล็กๆนะครับมา
ค่ะ
เชิญ
ค่ะ
นี่คือใหญ่เลย
เชิญคุณรัตยาค่ะเชิญด้านนี้ค่ะเชิญด้านนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่คือใหญ่มากเลยกระสู้นะครับซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้ว
นะฮะ
อืม
ถึงวันนี้เองเนี่ยก็แทบจะ
ศูนย์พัน
ไม่อาจพบได้ในประเทศไทยนะคะ
เอาละสิ
มีข่าวคล้ายๆว่าเออเคยเจอกอง
มูล
อ่ากองขี้มันบ้างแวบๆค่ะแต่ว่ายังยังไม่มีหลักฐานชัดเจนเลยว่ายังเหลืออยู่ค่ะ
แวบแวบ อืม
อืม
ขอยังอยู่เถิดแต่ว่าคุณเอ้ย
ค่ะมาที่ภาพนี้ค่ะ
อะไร ข้างแว่น
เลยค่ะ ค่ะ
<laughs> แน่แน่แน่เลยนะโอ้นี่เราไม่เห็นสีสันเพราะคุณสืบเนี่ยคงวาดด้วยดินสอนะครับก็เป็นดินสอดำนะครับเราขยายขึ้นมาถ้าเป็นสีนี่คงจะสวยงามมากข้างแว่นสีสวยจริงๆนะครับอันนี้คือ
ค่ะ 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 อันนี้คือเลียงผา
อะไรครับ
เลี้ยง
ค่ะ
เลี้ยงผาซึ่งจะอยู่
ผาค่ะ
ค่ะ
ตามป่าตามเขาที่เป็นสูงชัน
ชอบชอบอยู่เขาที่เป็นหินเป็น
ต้องหินด้วย
อ่าคือคือกระโดดอยู่บนยอดเขาอ่ะพูดง่ายๆว่าอย่างนั้น
อืม
สนนะเนี่ย
เขาเขาชอบ
<laughs> สนนะครับ
ชอบอยู่ยอดเขา
แล้วนี่แหละค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ
อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะสัตว์หากินกลางคืนนะเนี่ยอืม
อ่ะ ค่ะอันนี้ก็พวกสัตว์กินเนื้อตระกูลเดียวกันกับเสือนั่นแหละค่ะ
เสือกับแมว
อืม
ค่ะค่ะ
น่าจะชะมดหรือเปล่าหน้ายาวๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
นี่แสดงว่าต้องอยู่ในระยะที่ใกล้มากแล้วก็ผูกพันมากเพราะว่า
<laughs> หางก็เป็นปล้องนิดหน่อยนะคะค่ะ
เห็นเห็นรายละเอียดของสัตว์แต่ละชนิด
ค่ะ เอ่อจะถ้าเห็นรูปคุณสืบที่เราทำอนุสาวรีย์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณสืบเนี่ยจะมีประจำคือกล้องที่ว่าคล้องคอ
สะพายคอไว้ตลอดเลย
แล้วก็มือเนี่ยจะถือปากกาหรือดินสอแล้วก็มีสมุด
สมุด คอยสเก็ต
สมุดคอยจดคอยอะไรแต่อะไรคือเรื่องของสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องที่สนใจเป็นงานที่ทำในแรกๆเลยก็คืองานวิจัยเป็นเรื่องที่สนใจมากๆอะค่ะต้องเรียกว่าอย่าง
ค่ะถ้างั้นก็ไม่แปลกที่เราจะเห็นฝีไม้ลายมือของคุณสืบที่สามารถที่จะให้รายละเอียดกับสัตว์
ค่ะ
แต่ละประเภทได้อย่างชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ
รวมถึงรูปนี้ด้วยนะคะนี่แม้แต่ที่บอกว่าแม้แต่ตัวเล็กตัวใหญ่คุณสืบก็ให้ความสำคัญหมดเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
หางเป็นพวงใช่ครับเนี่ย
ค่ะ หน้าตาเหมือนพญากระรอกดำนะคะ
อื ม
ค่ะตัวใหญ่หางยาวค่ะแต่ก็ตัวเล็กก็สวดทรงเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับว่าคุณสืบนาคะเสถียรเนี่ยจริงๆแล้วเป็น
กระรอกกระทิง
นักอนุรักษ์ ตัวยงเลยนะครับแต่ว่ามีความเป็นศิลปินสูงมาก
จากภาพวาดที่เห็นนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่คุณสืบมีกับสัตว์ต่างๆนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราไปชมภาพจริงๆนะคะที่คุณสืบนั้นช่วยชีวิตสัตว์นะคะซึ่งเป็นการช่วยชีวิตเนื่องจากว่ามีการสร้างเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะเราไปชมภาพนี้
รู้สึกได้เลยนะครับว่าคุณสืบเนี่ยเห็นคุณค่าของการมีชีวิตไม่ว่าสัตว์นั้นจะตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนนะครับผมว่าถ้าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยพูดได้เนี่ย เขาจะพูดออกมาว่ายังไงนะว่า สภาพที่เขาอยู่บ้านที่เขาเคยอยู่เนี่ย มันแปลสภาพไปแล้วถูกทำลายไปแล้วเนี่ยนะครับโอ้โห
บทเรียนที่เราได้เห็นนะคะจากการที่คุณสืบช่วยเหลือสัตว์นะคะที่เกิดปัญหามากมายเลยจากการสร้างเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะมาสู่เขื่อนน้ำโจรค่ะ
อืม
ซึ่งคุณรัตยาเองได้มีส่วนในการเข้าไปยับยั้งการสร้างเขื่อนตรงนั้นด้วยนะคะช่วยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเจตนาหรือความตั้งใจของเราที่เข้าไปเกี่ยวข้องในครั้งนั้นนี่คือ
ใช่ครับ
ค่ะ กาญจนบุรีเนี่ยมีเขื่อนใหญ่ๆก่อนเขื่อนน้ำโจรแล้วสองเขื่อนนะคะ
ค่ะ
คือเขื่อนศรีนครินทร์นะคะกับเขื่อนเขาแหลม เมื่อตอนที่จะสร้างเขื่อนน้ำโจรเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าสมมุติว่ากั้นตรงนั้นเนี่ย ตัวทุ่งใหญ่จริงๆนะคะทุ่งใหญ่นเรศวรที่เราเรียกทุ่งพระฤาษีทุ่งต่างๆซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นบ้านของสัตว์ป่าเลยนะคะมีต้นปรงต้นเป้งมีอะไรเนี่ยนะคะก็น้ำก็จะท่วมแล้วจะท่วมเลยไปถึงเหนือจากนั้นขึ้นไปเข้าไปถึงอำเภออุ้มผางในส่วนโน้นด้วย
สัตว์ป่าหลากหลายชนิดมากเลยครับ โอ้โห
ซึ่ง ทั้งคนจังหวัดกาญจนบุรีเองทั้งตั้งแต่นักเรียนเล็กๆไปจนถึงนักศึกษาจนกระทั่งถึงคน ที่ทำงานรักษาป่าทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ เรียกว่ามีความเห็นตรงกันเลยว่าพอแล้ว
อย่า
อื
พอแล้ว
ค่ะ
ม
แล้วก็ที่สำคัญคือ ชาว ของอำเภอเมืองของกาญจนบุรีเองเนี่ยเขาติดป้ายไว้หน้าร้านค้าเลยนะ
ครับ ครับ
ว่าหยุดสร้างเขื่อนน้ำโจรค่ะ
อืม
คือเป็นเป็นความความเห็นตรงกัน
ครับ
ของทุกๆส่วนเลยค่ะในขณะเดียวกันคุณสืบเนี่ย กับคณะก็จะทำรายงานขึ้นมาว่าเออถ้าท่วมแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
อ
สัตว์ป่าจะไปยังไงอะไร
ืม
เหมือนเป็นงานวิจัยอืมครับ
จะถูกงานวิจัยส่งมาค่ะทางเราก็เอามาเผยแพร่มาทำให้ง่ายลงค่ะแล้วก็เผยแพร่
อืม
ก็ร่วมกันเรียกว่า ทุกคนก็ดีใจมากละค่ะที่รัฐบาลในยุคนั้นเนี่ยท้ายที่สุดก็ตัดสินใจชะลอการสร้างเขื่อนไว้ก่อนค่ะ
ชะลอ แต่ยังจะมีโครงการต่อไปในอนาคตหรือเปล่ายังไม่ทราบใช่ไหมฮะ
อืม
คิดว่าน่าจะหยุดแค่นั้นนะคะ
ครับ
เราก็ได้เห็นความรักความผูกพันที่คุณสืบมีต่อสัตว์ป่าแล้วก็ป่านะคะรวมถึงคุณรัตยาเองในการที่ช่วยที่จะเป็นหนึ่งแรงหนึ่งเสียงนะคะในการต่อสู้เพื่อรักษาป่าไว้นะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปจะรบกวนพี่เจี๊ยบให้พาไปชมโชว์ดีๆนะคะเดี๋ยวอาจจะให้คุณรัตยาไปนั่งรอที่ห้องรับแขกก่อน
อืม หน้าอาร์ตคลับ ยินดีมากครับ เพราะหน้าอาร์ตคลับของเรานะครับวันนี้เราก็ สร้างสรรค์งานขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับเป็นศิลปะที่จะบอกเล่าผ่านนิทานนะครับเป็นนิทานซึ่งมีทั้งดนตรีมีทั้งการวาดภาพประกอบด้วยนะครับโดยกลุ่มยิ้มละไมนะครับซึ่งจะมาเล่านิทานคนเรียนป่านะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับป่าสัตว์ป่าต่างๆที่ ถูกรุกรานถูกชาวบ้านถูกมนุษย์เข้าไป สร้างเขื่อน จะเกิดอะไรขึ้นนะครับพร้อมๆกับอาจารย์ก้องเกียรติกองจันดีจะมาสร้างศิลปะบนผืนทรายให้เราได้ชมพร้อมๆกันไปชมกันเลยครับ